สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการเปิดกล่องใหม่นะคะ ที่เข้ามาในแพทนะคะ ก็คือกล่อง Black Bunny นะคะคุณผู้ชมก็จะมีบันนี่ทั้งหมด 7 ส่วนนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็มีส่อง มีถอดแก้ว มีแท่งฟ้าเนาะ มีคูณ3เนาะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยค่ะว่าวันนี้นะคะ 50 กล่องจะได้อะไรไหมนะคุณผู้ชมนะไปดูกันเลยค่ะ ฉันขอชุดหน่อยนะ โอเคไหมฉันขอชุดนะลูก โอเคนะดิวนะ50 กล่องพี่เชอริวมาดูกันนะคะ 1 2 3 4เอาแปลกๆหนูบันนี่สักชิ้นสัก2-3 ชิ้น เอาอีเวน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลูก เอาไม่มาสัก มันเปิดทีละอ๋อมันเปิดทีละ2-3 กล่องไม่ได้หรอ เอาลูก หนูทำไมเงียบจัง ผมหรือชุดก็ได้สักชิ้น เดี๋ยวนะ ได้ จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มา มันต้องมีชื่อขึ้นบ้างแหละ ฮะ ได้ผม <laughs> พี่มาร์คได้ผมมาชิ้นหนึ่ง <laughs> อีเวนเกือบไม่รอด แต่ก็ไม่รอด <laughs> 50 กล่อง ผมชิ้นเดียวอ่ะ อีเวน น่ากลัวมาก โอ้ยทำไมน่ากลัวจังค่ะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชม50 กล่องนะคะ ได้ผมมาชิ้นหนึ่งนะคะ ผมชิ้นหนึ่งก็คือ โอเคคุณผู้ชมจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ